สวัสดีครับเขมชาติ ชาแนลครับวันนี้ เช้านี้ที่เวียงลอนะครับเช้านี้ที่เวียงลอ
ห้า จากที่ห้า
ครับเช้านี้ที่เวียงลอนะครับมา
จากที่ห้าคุณป้าเป็นจ่าเป็นที่หนึ่ง
สงกรานต์ครับ
จากผู้สาวที่สองข้างหน้าเป็นที่สี่
เดี๋ยว เช้านี้จะ ถ่ายทำบรรยากาศให้ดูครับว่าวันนี้เจอใครครับ
ข้างหน้าเป็นที่สองครับ
เดี๋ยว ติดตามรับชมได้เลยนะครับ
ตอนนี้
สวัสดีครับเว็บสามแยก
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
จีผู้หญิงคุณป้าเป็นที่หนึ่งครับ
อ๋อกวาดบ้านเหรอ
การที่สองนี่
อ๋อ
คุณป้า ห้าหน้า ห้าหน้าการที่สองครับ
อืม
ที่กี่มาที่กี่นะ
โอโอเคโอเคนะฮะวันนี้ก็
รอ
เจอกับเว็บสามแยกอีกแล้วนะครับนี่ฮะ
ผู้ชายได้เป็นที่
เอ
ครับ
อ
อ่ะปาดใจ
ที่จะไปครับ
เว็บสามแยกนะ วันนี้ มาพร้อมลูกสาว
สวัสดีค่ะ
นี่ลูกสาวครับมาเยี่ยมคุณย่า
จะไป
นี่ฮะอันนี้ นี่
จะไปจริงไม่เลย
อืม
คุณแม่กับคุณลูกก็ ช่วยกันกวาดใบไม้นะฮะนี่ฮะ
จะไป
วันนี้เรามาถึงที่
จะเข้าห้องน้ำ
บ้านเวียงลอตำบลลออำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับ
เฮ้ย
มาเล่นสงกรานต์
ข้างหน้ามันจะ
นะครับวันนี้นะครับเช้านี้ที่เวียงลอ นี่ครับเป็นบรรยากาศที่บ้านเวียงลอนะฮะเช้านี้นะครับ นี่ครับ มาถึงประมาณตีห้ากว่าแล้วครับนะครับ นี่ครับ อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านของผมนะครับ วันนี้นะฮะเมื่อเมื่อคืนหรือว่า ประมาณ ตีเขาบอกว่าประมาณตีสามนะฝนตกนะฮะ คิดว่าจะร้อนเหมือนกรุงเทพไม่ร้อนนะครับ เย็นชุ่มฉ่ำนะอากาศดีมากเลยนะครับ อากาศเย็นนะครับ ก็ปีนี้ไม่น่าจะร้อนแล้วนะครับ
กินเลยเลย
ครับอากาศ เย็นสบายชุ่มฉ่ำนะฮะ นี่ฮะอันนี้คือบริเวณภายในบ้านนะฮะ นี่ ผมก็เพิ่งมาถึงประมาณตีห้ากว่าของยังไม่ได้เอาลงจากรถเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ฮะ
เยี่ยมไปนี่
ของเต็มท้ายรถเลยนะฮะยังไม่ได้เอาลงนะครับ
ดูแต่ลูกพี่ที่ขาไปเลยไปเลยครับ
ครับ ครับ นี่นะฮะ ของยังไม่ได้เอาลง
พูดถึงได้
ก็ยังไม่ได้นอนเลยนะฮะเนี่ย
จะไปถึงถ้าไปมานอนครับ
ครับผมก็ยังไม่ได้นอนยังไม่ได้เอาของ ยังไม่ได้เอาของอะไรนี่เลยครับ ให้ของลงจากรถเลยนะครับวันนี้ ออก จากกรุงเทพมาประมาณ สอง สองทุ่มกว่าๆนะฮะแล้วก็ มาเรื่อยๆนะฮะรถเยอะนะครับแต่ว่าไม่ติดนะครับปีนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับรถเยอะแต่ไม่ติดนะครับ ทำให้ผมเดินทางมาถึงที่บ้านเกิดเมืองนอน ก็ ถึง ตอนประมาณตีห้ากว่านะครับก็ถือว่าการเดินทางโอเคนะฮะเจ็ดร้อย ยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับมาถึงที่บ้านนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางพอสมควรนะครับ ยังไม่ได้นอนแล้วฮะดูหน้าตานะฮะยังไม่ได้นอน นะ ก็มาถึง บ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี หรือว่า ท่านอื่นเป็นไงบ้างครับถึง บ้านหรือถึงที่หมายปลอดภัยกันทุกคนนะครับ เนี่ยผมที่แรกผมคิดว่าขึ้นมา ทางเหนือจะร้อนนะฮะแต่ว่าโชคดีมากฝนตกนะแม่บอกว่าฝนตกสองวันแล้วนะครับ ก็ทำให้ ชำระล้าง อ่า ฝุ่นนะฮะหรือว่า อะไร พี เอ็ม ค่า พี เอ็ม นะที่สูง ทำให้หายไปนะครับ ก็หายใจสบายขึ้นไม่แสบจมูกไม่แสบตานะครับ ครับก็ได้น้ำฝน ช่วยนะครับ ทำให้ ตอนนี้บรรยากาศที่บ้านเวียงหล่อตำบลลองอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะจังหวัดพะเยา ฝนตกหลายที่นะฮะผมผมเดินทางมา อ่าแถว ดอกคำใต้อะไรพวกนี้ก็ตกนะครับ เนี่ยทำให้อากาศสดชื่นนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ นี่ฮะเช้าเช้าก็นี่ฮะ เป็นวิถีชีวิตก็เช้าที่ ต่างจังหวัดนะพระอาจารย์ก็จะมารับบิณฑบาตนะฮะเช้าเช้านะครับเนี่ย บรรยากาศตอนเช้านะเวลาประมาณหกโมง หกโมงกว่าครับ เนี่ยก็เป็นบริเวณหน้าบ้านนะ
เอาไปกวดเอานั่นไปช่วยแม่ชักขยะไปช่วย เอาไปกวดให้เจ้าง้อยกับเวทเอานั่นใส่ถุงดำ
นี่ครับก็นี่คือบริเวณบ้านนะฮะ ก็ให้ ดูบรรยากาศ รอบๆบริเวณบ้านนะครับอันนี้เป็น ต้นลำไยนะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็ มีลูกออกมาแล้วฮะ เนี่ย ครับผมวันนี้ก็เป็น วันที่ สิบสาม เมษายนนะครับเป็นวันมหาสงกรานต์นะฮะ นี่ วันนี้ก็ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกคนนะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยทุกคนนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันนะครับ ขับขี่ ขับขี่ปลอดภัยนะครับแล้วก็เล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะครับ เนี่ยสนุกเกินเลยนะฮะ เนี่ยรดน้ำ ก็อย่าลืมรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยนะครับวัน น่าจะเป็นวันวันที่สิบห้าเนาะ เป็นวันที่วันที่สิบห้าทางเหนือก็จะทำการ รดน้ำดำหัว ผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะ ญาติพี่น้องที่เราเคารพนับถือนะครับ นี่ครับสำหรับไอ้ ผมปีนี้ก็คงจะ ไป หา ญาติพี่น้องหรือว่า บุคคลสูงอายุ นะครับก็จะไป เขาเรียกว่ารดน้ำดำหัว นะฮะปีใหม่เมืองนะครับปีใหม่เมือง ครับผมก็จะได้ไป ทำการเคารพญาติผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ วันที่สิบห้าก็จะไป ที่วัดศรีปิงเมืองนะ ก็ อาจจะไป ทำบุญแล้วก็ส่งน้ำพระธาตุอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ฮะในวันที่ สิบห้านะเป็นวัน รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะ ก็ วันนี้ก็แต่วันนี้ก็สิบสามเมษายนนะ วันนี้กะว่าจะพาลูกแล้วก็ อาจจะมีเพื่อนๆมาเล่นน้ำสาดน้ำที่กันที่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวอัปเดตยังไงเออ มีข้อมูลยังไงเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับถ่ายทำให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูนะครับว่าการเล่นสงกรานต์นี้มันสนุกแค่ไหนนะครับ ครับผมสำหรับเช้านี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเขมชาติด้วยนะครับ แล้ว อย่าลืมนะครับคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ วันนี้ก็สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ